สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวมาแล้วพี่น้องจ้า พี่น้องมื้อนี้ ป่นกุ้งเพียวๆแล้วค่ะพี่น้องจ้าป่นกุ้งป่นกุ้งค่ะ หิวอยากกินมาโดนแล้วพี่น้องป่นกุ้งกับข้าวฮ้อนๆเลยจ้ามาพี่น้อง ก่อนอื่นแม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆหาแม่เทียนมันเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ โอ้ยข้าวฮ้อนๆไหม ป่นกุ้งพี่น้อง กุ้งฝอยบ้านเฮา ป่นกุ้งใส่บักกอก หิวพี่น้อง ข้าวฮ้อน อืม ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะหิวข้าวพี่น้องค่ะ ไปย่างตลาดบ่รู้สิเอาหยังเนาะเห็นกุ้งเต้นดงเด้ง อยากกิน ข้าวนิ่มดีดี ป่นกุ้งใส่ข้าวคั่ว ใส่บักกอก แซ่บๆพี่น้อง กินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะมันแซ่บอันนี้เพียวๆเลยค่ะ ป่นกุ้งอย่างเดียวเลย กินคักๆโลดแต่บ่อยากตัว มันจะอยากกินเนาะพี่น้อง ป่นกุ้งป่นกุ้งฝอย จานน้อยๆจานยี่สิบบาท <laughs> สามจาน ห้าสิบ นี่เป็นเทียนซื้อมาห้าสิบบาทพี่น้องได้เติบเนี่ย ผมพี่เดียวซื้อมาเบิร์ดผุดหรอก เยอะอยู่นะ คุยเอาคุยเอาพี่น้อง เที่ยงกราบขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อจ้ะ ตามไปทุกบ้านค่ะ เงินมาเที่ยงกันเลยไปเขาเว้งพี่น้อง เติมน้ำด้วยนะเพื่อน กินต่อ เพราะว่ากิน ก้อยไอ้ป่นกุ้งอย่างเดียว อือหือ กุ้ยคำใหญ่ๆอืม ป่นเหนียวตุยๆพี่น้อง นี่ก็ผักซี่ต้นหอม ผักแตง อือ คุยเอาคุยเอาพี่น้อง อืม เอาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กุ้งฝอยจ้ะ ป่นกุ้งฝอย ตัวขาวๆเต้นตุ้งเด้งตุ้งเด้ง มาตำป่นพี่น้อง ล้างสะอาดสะอาดมาตำป่น ใส่พริกข้าวคั่ว น้ำปลาแดกนิดนึง อืม อืม คุยเอาพี่น้อง คำนี้ใจ แซ่บๆ กินเป็นน้ำเหงื่อแตกไปน้ำ อืม อ่อนซ้อนพี่น้อง อ่อนซ้อนไม่ได้อยากคักๆแล้ว ฉันต้องได้กินมา หิวแห้ง สุดยอดสุดยอด แซ่บพี่น้อง คนหนึ่งไม่มานิ่มๆคุยเอาคุยเอาดุยเอาตุยเอา แซ่บหลาย อือ อืม แม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆของเซียนเด้อจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้า